กดปุ่มเพื่อเริ่มการทำงาน มาแนะนำสัญลักษณ์การแจ้งเตือนการทำงานของเครื่องกันนะครับ ซ้ายมือนี่เป็น ถ้าแจ้งเตือนเป็นไฟสีแดง แสดงว่าเศษกระดาษในเครื่องเต็มแล้วต้อง นำไปเททิ้งนะครับผม ตรงกลางนี้เป็นสัญลักษณ์ paper jam ก็คือกระดาษติดภายในใบมีดก็ต้องแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามีวิธีการแก้ไขให้ แล้วก็ขวามือนี้เป็นการ ปิดประตูเครื่องไม่สนิท เครื่องก็จะแจ้งเตือนแล้วก็จะไม่ทำงานครับ และนี่ปุ่มตัว R คือปุ่ม reverse นะครับ ใช้ในกรณีที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดภายในเครื่องครับ วิธีการใช้งานเครื่องทำลายเอกสารที่ถูกต้องนะครับ ก็คือไม่ใส่กระดาษเกินจำนวนแผ่นที่เครื่องกำหนดไว้นะครับ จัดขอบกระดาษให้เสมอกันแบบนี้ สังเกตว่าตรงกลางของช่องป้อนกระดาษนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับกระดาษอยู่ ในการใส่ที่ถูกต้องเราควรจะใส่ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางของช่อง เพื่อที่เครื่องจะได้จับการทำงานแล้วก็ทำงานอย่างออโต้ วิธีการแก้ไขในกรณีที่กระดาษติดเครื่องทำลายเอกสารนะครับ กดปุ่มปิดเครื่อง แล้วเปิด ฝาด้านบน ทำการฉีกกระดาษที่ติดอยู่ ให้เหลือให้น้อยที่สุดนะครับ แบบนี้ แล้วกดปุ่มเปิดเครื่องหนึ่งครั้ง แล้วกดค้าง นี่คือตัวอย่างของกระดาษที่ถูกทำลายโดยเครื่องทำลายเอกสาร HSM นะครับ